ช่วงนี้ลูกสาวก็ เรียนหนักครับ จากเด็กศรีสะเกษนะครับ อยากจะไปเรียนกรุงเทพ ก็บ่นอยาก ทานอะไรอร่อยๆที่เขาชอบนะครับ น้องปอนี่ชอบกุ้ง วันนี้ก็ไปเอากุ้งแม่น้ำมาให้ลูกสาวนะครับ มาย่างรอเขาเรียนพิเศษน่าจะเสร็จประมาณสัก2 ทุ่ม ตอนนี้เวลาเกือบ2 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ ทำให้เขาเลยครับอยากให้เขา เรียนหนักแล้วก็ได้กินอะไรอร่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราต้องปอมาทาน อาหารที่เขาชอบครับ ลูกสาวก็ได้ทานกุ้งแล้วนะครับ ตอนนี้ ทานนมอยู่นะครับช่วงนี้เรียนหนัก ลูกสาวสุดที่เลิฟสุดที่รัก
สองลูกสาวเลย
คนนี้
So yummy.
มาจากญี่ปุ่นนะครับอ๋อไม่ใช่
No แค่ญี่ปุ่น
เอออิตาลีอิตาลีอิตาลี It for จิว shrimp shrimp จิวไม่รู้อะ
It's good.
It's good พ่อควาน How about it?
How about it?
ยิ้มหน่อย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  Smile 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 for Thailand please.
No, not for you.
So good, so cute and อะไรดี พบกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ